กราบสวัสดีชาวแก๊งน้องหมาทุกคนด้วยนะครับผมก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนเลยนะครับ ที่คลิปนี้ปล่อยออกมาได้ไม่ได้ไว ตามที่บอกไว้ เพราะว่า จริงๆแล้วมันครบ สองร้อย ไลค์ตั้งแต่ ลงคลิปไปแรกๆก็แหละนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะครบไวขนาดนั้นนะครับผมนะต้องขอบคุณมากๆผมไม่เกริ่นเอาไว้ว่าถ้าแม่งครบ สองร้อย ไลค์กูจะมาอ่า เปิดไอ้นี่นะครับแล้วแม่งเกินโคตรไวไอ้เรื่องเสียตังค์ให้กูเกลือเนี่ยคือแบบไวสัสๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมได้เงินจากเอ่อ Xver มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเอาเงินจาก Xver ครับมาเติมสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันเพราะ Xver คือแอปพลิเคชันที่หาเงินได้โดยที่เราไม่ต้องไปเติมที่อะไรเลยครับผมนะก็เสกเงินมาให้เราได้แล้วครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะหาผมเล่นไม่จริงตอนนี้เนี่ยสัตว์ผมอ่ะผมจำไม่ได้แล้ววันนั้นผมบอกว่ามันไปถึงเท่าไหร่แล้วนะแต่ตอนนี้สัตว์ผมอ่ะยี่สิบแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยเจ้วันนั้นน่าจะอยู่สิบกว่าแต่พอมันเอ่อเลเวลที่มันไปไกลมากๆขึ้นแล้วอะเลเวลมันจะแบบมันยากมากอะครับในการที่แบบคุณจะต้องมาเก็บสัตว์อะนะครับผมนะก็คือมาอัพสัตว์นะครับเนี่ย คุณต้องเอาสัตว์ที่มันเลเวลเดียวกันมาอัพรวมกันนะครับถ้าคุณจะเอาสัตว์เลเวลยี่สิบต่อไปอะคุณต้องปั้นเลยสัตว์เลเวลให้มันได้ถึงยี่สิบอีกทีนึงเพื่อจะให้มันเอายี่สิบกับยี่สิบมารวมกันให้มันเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยากมากแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว ทำเหรียญให้กับเรานะครับผมอ่ามันก็เหมือนกับอ่าเหมือน เอ็น เอฟ ที ทั่วๆไปเลยครับเออก็จะเป็นการอ่าอันนี้เหรียญให้เราแล้วก็ในการมาเล่นเกมพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เหรียญด้วยนะครับผมนะซึ่งไอเหรียญพวกนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันพันละห้าบาทหรือเท่าไหร่วะจำไม่ได้เหมือนกันวะนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้ซึ่งผมก็เพิ่งแลกไปตอนนี้ผมเอาไปขายแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นเหรียญ ยู เอส ที ดี มานะครับผมนะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเติมเกมในวันนี้แหละนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนะสำหรับเกมในวันนี้นะครับแล้วก็ในตรงนี้มันมีพวกเกมเศรษฐีให้เราเล่นเพื่อทำ quest ด้วยนะนี่ไงอ่า นี่ถ้าคุณเล่นถ้าเกิดคุณโหลดเกมเศรษฐีมาเล่นนะครับคุณก็จะได้รับรางวัลด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วมันตอบโจทย์กับเกมเศรษฐีที่เราเล่นกันอยู่ด้วยนะแต่เกมอันดับหนึ่งในใจผมครับยังไงก็เป็นเอ่อ Escape ครับเออเกมแหกคุกนะครับผมนะไม่ใช่แหกคุกหรอกเกมติดอยู่ในออฟฟิศแล้วมันจะมีพวกนักฆ่ามาไล่ฆ่าเราอะโคตรชอบเลยเนี้ยเออโคตรสนุกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> ใครที่ยังไม่ได้โหลดดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดกันนะครับอย่าลืมใส่กรอกโค้ดเชิญนะครับ PWNJXT นะครับแล้วลืมใส่ gift code ของมโนเพชรกันด้วยนะครับมโนเพชรนะครับแปดแปดนะครับนี่เว็บพนันหรือเปล่าเนี่ยไอสัตว์เอ้ยแม่งใส่แปดแปดมาด้วยนะครับโหลดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลด Xver มาแต่อย่าลืมนะครับเพื่อรับเหรียญเพิ่มอย่าลืมใส่โค้ดเชิญแล้วก็ gift code ด้วยนะครับก็คือถุงอังเปานั่นแหละเนาะผมเล่นจริงนะครับนี่ชื่อผมเองเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะเออเพราะผมเล่นจริงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะลงทุนโดยการเติมเหรียญเข้าไปได้อะไรได้เงี้ยนะครับต่างๆมากมายก็ลองศึกษาเพิ่มเติมซึ่งเขาจะมีกลุ่มเทเลเกมให้คุณได้เข้าด้วยนะครับลิงก์ใต้ description นี้ครับผมนะสำหรับ Xver ครับ คลิปนี้เนี่ยมันน่าจะปล่อยก็คืออีเวนต์ใหม่ไปแล้วมันหมดไปแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นคนน่าจะดูกันเพื่อความเกลือแล้วกันนะครับผมไม่รู้มันอาจจะไม่เกลือก็ได้เว้ยไอ้หนังหมาใช่ไหมตอนนี้มันบ่ายโมงยี่สิบสี่แล้วมันใกล้จะอัพเว้นใหม่แล้วเหลืออีกหกนาทีนะครับไม่ใช่เว้นใหม่ไม่ได้อัพเว้นใหม่สิหมายถึงว่าเว้นมันจะหมดอีกหกนาทีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องซื้อมาไว้ก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงครับว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างแต่ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังเอ็นดูมโนทีวีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับใครยังไม่ได้กดสมัคร support ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ support ช่องมโนทีวีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย คือจะไม่เติมก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันลั่นวาจาไปแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าขอแล้วเขาจะไม่ให้กันนะดิไอ้หนังหมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วอยากให้กดไลค์คลิปกันเยอะๆทุกคลิปเลยนะครับผมเพื่อจะได้เอ่อ engagement ช่องมันจะได้ดีขึ้นนะครับคนจะได้เห็นช่องเรามากขึ้นนะครับไอ้แพ็คเนี้ยมันให้ซื้อได้สามทีนะครับผมนะซื้อทีเดียวก็พอละไอ้หนังหมาแล้วก็มีอะไรบ้างก็ อย่าลืมไปโหลด Xworld กันมานะครับแล้วก็ใส่โค้ดของมโนทีวีไปกันนะครับเพื่อจะได้มีเงินไว้เติมเกมกันนะครับซึ่งเราไม่ต้องเอ่อลงทุนอะไรสักบาทเราแค่เข้าไปเล่นเกมแล้วก็ล็อกอินเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเราก็ได้เงินแล้วครับผมนะเพราะว่า Xworld คือแอปพลิเคชันสำหรับ ดิจิตอลโดยเฉพาะเลยนะครับโอเค อันนี้มันคือชื่อว่าอ่าอกหลุมดำใช่ไหมหลุมดำนะครับมันคือหลุมดำเลยมันมีไม่กี่หลุมหรอกนะครับเพราะฉะนั้นแต่หลุมที่ดีที่สุดอ่ะมันมีแค่หลุมเดียวเว้ยก็คือ เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับซึ่งโอกาสออกอ่ะ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีไอเนี่ยที่มันแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันยังไม่เคยมันไม่มันไม่กลับมาเลหลังเลยมันขายตอนนั้นน่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกบอลหลุมดำนะครับซึ่งอันเนี้ยอ่าต้องบอกก่อนว่าหลุมดำเราหาไปเพื่อใช้สำหรับการตีบอสโลกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะตีบอสโลกอ่ะเวลาที่มีหลุมดำอะไรมามันก็จะค่อนค่อนข้างที่จะสำคัญและก็จำเป็นมากๆนะครับอันนี้เนี่ยก็เอาไปใช้กับบูแซฟไฟอย่างเงี้ยครับผมนะอ่ามีตุ๊กตากระขังหลุมดำอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดดก็ไม่ได้ใช้ครับบัตรเชิญหลุมดำมันเป็นเรื่องช่วงปลายของมันละสำหรับบัตรเชิญหลุมดำแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับหลุมดำย้าย dimension ครับ เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำแล้วก็แกนหลุมดำซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยคือเหี้ยหมดเลยนะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเกาะลอยฟ้าหลุมดำเท่านั้นนะครับแล้วก็ลองลงมาเป็นลูกบอลหลุมดำซึ่งมันหายากมันได้ความหายากนี่แหละมันก็เลยน่าสนใจนะครับสำหรับไอ้อันเนี้ยเพราะว่ามันได้ใช้งานแน่นะครับลองลงมาก็จะเป็นบัตรเชิญหลุมดำ หนึ่งจุดหก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสามชิ้นเนี้ยถ้าได้มาในราคาสามร้อยกว่า มันก็กึ่งเกลือนะครับถ้าอันเกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ยคือแบบโคตรคุ้มเลยนะครับคุ้มแบบจัดๆโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดกันแล้วกันนะครับผม สิบชิ้นใช่ไหมทำไมมันมาอยู่ในนี้วะปกติมันต้องมาอยู่ในคำว่าอีเวนต์ดิเออมันมาอยู่ในนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทางมโนทีวีมีช่องมโนเพชรแล้วนะครับผมเป็นช่องเอาไว้สำหรับลงเพลงของผมที่แต่งขึ้นมาเองหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้นะ มาเราเปิดจากข้างบนมาบ้างดีกว่า เพราะเปิดจากข้างล่างมาเยอะละ นับก่อนว่ามันได้สิบกล่องจริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ ได้มาสิบกล่องแท้ๆนะครับผม อ่ะ เปิดกันเลยแล้วกันเนาะ มาลุ้นกันครับ สิบกล่องเราจะได้อะไรจากในนี้บ้าง <laughs> ใครที่เปิดแพ็กนี้แพ็กหลุมดำไปแล้วได้อะไรแล้วจำได้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ อยากรู้มีใครได้ของดีๆไหมเออ เอาโอ้โห ผมสำหรับผมอะผมคิดว่าคุ้มแล้วนะ เออผมว่าคิดว่าผมว่าผมว่าคุ้มแล้ว เพราะไอ้นี่มันไม่เลหลังเลยอะแล้วมันได้มาใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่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 เกลือนะครับ โอเค เปิดอันแรกก็ไม่เกลือเลยนะครับ โอเคสำหรับผมผมคิดว่าคุ้มแล้วนะอันนี้เดี๋ยวมาดูไปว่าของแถมต่อไปเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ยิ่งได้ของที่มันไม่ซ้ำกันอะมันยิ่งเฟี้ยวเลยนะครับ โอเค อันนี้ถือว่าดีนะ เปิดมาดีเลยนะครับ ดีเลย ชึบ ปั๊บอันนี้ก็ใช้ได้อยู่อ่ะผมลืมพูดถึงอันนี้ไปอันนี้เอาไปใช้ตีบอสได้นะครับสำหรับเครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดดนะครับ เอาไปใช้ตีบอสเอ่อโลกได้นะครับ อันนี้ผมก็เคยเอาไปใช้แทนอยู่เหมือนกันพักหนึ่งนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ แต่เอามาใช้ในแบบ ถ้าใครไม่ใช่สายตีบอสก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะอืมเพราะว่าหลุมดำมันไม่ได้มันเอาไปใช้กับเกาะหลุมดำกันซะส่วนใหญ่แล้วอะนะครับ หรือก็ในด่านใหม่ๆเขาไม่เน้นเล่นหลุมดำกันแล้วเพราะมันวางไม่ได้นะครับ ปึ๊บ อืมอันนี้เคยดีมากๆมาก่อนนะ คือแบบมันเคยเป็นจี้ โอ พี มาก่อนนะครับเนี่ยเหมือนเขารวมหลุม โอ พี ไว้หรือเปล่าไอ้สัตว์จริงๆแต่มันเคยเป็นจี้แบบ โอ พี มากๆมาก่อนนะครับสำหรับไอ้แกนหลุมดำนั่นน่ะ ก็คือแบบก็เกือบดีอะนะครับแต่ในยุคนั้นน่ะคือดีเลย โอ พี เลย โอ้โหกูชมไม่ได้เลยไอ้หนังหมาพอชมปุ๊บมึงก็มารัวเลยเนี่ยไอ้ไอ้เค โอ้โหหนังหมาแท้ๆครับ อ่าอันต่อไปครับมาดูกัน ชมไม่ได้เลยชมแล้วพี่เขามาทันทีเลยครับไอ้หนังหมา อย่าไปหาชมกันนะครับ ปั๊บ มึงเป็นคนแบบไหนวะมึงถึงมีเฮี้ยที่สองชิ้นเนี่ยไอ้หนังหมาไอ้เฮี้ยกูชมเฮี้ยอะไรไม่ได้เลยแม่งเอ้ยไอ้สัตว์มึงแตกง่ายดีกว่าไอ้หนังหมามึงแตกง่ายเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า เกาะลอยฟ้าหลุมดำ ไอ้เหี้ยนี่ก็ โอ พี เมื่อชาติที่แล้วนะครับคนที่เคยใช้อันนี้ไม่รู้ยังอยู่กันหรือเปล่าถ้าจะตายแล้วไปเกิดใหม่กันหมดแล้วครับไอ้สัตว์ไอ้หนังหมาแม่สมัยที่เป็นแบบเน้นวิสตอรี่อะครับผมตกหลุมแล้วไปในแถวอะครับเรื่องย้ายลงในแถวอะครับ แม่ คิดถึงเหมือนกันนะพูดถึงอะก็ก็คิดถึงเหมือนกันนะความรู้สึกแบบมันหวนกลับมาเหมือนกันนะสมัยแคนอะไรอย่างเงี้ย เยสเนี่ย มัน โอ พี มันของแบบโอ้โหแล้ว ผมว่าผมว่าผมคุ้มแล้วอ่ะจริงๆผมว่าผมคุ้มแล้วเพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วอะแล้วมันแบบมันเป็นหลุมมีแต่ของ โอ พี ทั้งนั้นเลยอะมีแต่ของ god god อะนะครับอันนี้ต้องยอมรับจริงๆอันนี้ยอมรับจริงๆไม่ได้พูดแบบประชดหรือว่าอะไรนะแต่มัน god จริงแต่สมัยนี้มันไม่ god แล้วอะนะครับแต่ เออมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันให้ใช้ใช่ไหมแล้วแล้วไออันเก่าๆอ่ะความสามารถมีแค่สองอย่าง ซึ่งถามว่าในปัจจุบันมันเอามาเล่นได้ไหมมันก็เล่นพอเล่นได้แหละครับ แต่คนเขาไม่ได้นิยมกันแล้วยิ่งมันมีในประเทศแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ถูกจริตเท่าไหร่กับผู้เล่น แต่เอาจริง ๆ เนี่ยใครที่มีอันเนี้ยติดตัวไปอ่ะเมื่อก่อนมันต้องมีอ่ะใช่ไหมหูยความรู้สึกเก่าๆมันย้อนกลับมาเหมือนกันนะครับ ตอนที่ได้ซี่ผู้หญิงในเกมนี้ครั้งแรกไม่ใช่ไอสัตว์ได้ไปทั่วแล้วกูไอหนังหมาอ่ะต่อไปครับไอ้น้องหนูเชี่ยมันรู้สึกแบบโอเค เหมือนผมย้อนอดีตด้วยสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับเออย้อนอดีตสามร้อยสี่สิบเก้าบาทโอเคอยู่นะ มาครับดูครับ เพราะว่าอันใหม่เหมือนจะมีแค่อันเดียว ย้อนอดีตนะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันโอ้โห มันสมัยอีจำชื่อไม่ได้แล้วอะที่มันมีปีกตัวแรกๆแล้วมีหูอะแล้วมันถือไอ้เครื่องคล้ายๆเครื่องเคี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมจำไม่ได้แล้วไอ้นั่นมันมีเวอร์ชั่นแบบไม่มีหูอะเวอร์ชั่นกากกับเวอร์ชั่นเก่งอะแต่เวอร์ชั่นกากคนก็นิยมกันแล้วจำชื่อไม่ได้ครับ ตัวนั้นใครจำได้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไอ้เหี้ยมึงอธิบายมาแค่นี้แต่แฟนเกมเศรษฐีแม่งต้องรู้ไอ้สัตว์ไอ้ตัวที่มันแบบ สีม่วงๆหน่อยอะคล้ายๆกับตัวเอ่อเวล่าแต่มันไม่ใช่เวล่ามันเป็นตัวที่มันคล้ายๆมันตีนมันไม่ติดพื้นอะอีนั่นอะในยุคนั้นอะเขานิยมกันมากครับกับจี้ชิ้นเนี้ยมันก็ดูย้อนกลับไปนานไหมล่ะโคตรนานนะครับ ผมจำได้ถ้าอัพมันเต็มอ่ะมันจะได้จี้มันมา แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะอืมนั่นแหละคำใบ้ ไม่ได้ใบ้หรอกไอสัตว์แต่กูก็จำไม่ได้ว่ามันชื่อที่อะไรลืมละ ฮึบ กูว่าอันเดิม <laughs> กูเห็นหูแล้วอ๋อคะแนน lucky กูเต็ม อันสุดท้ายครับแม่งมาให้กูเยอะจังวะไอสัตว์ไอหนังหมามาเยอะมากอ่ะอันสุดท้ายมาดูครับว่าเป็นอะไรครับ สักทีอ่ะพี่สักอย่างครับพี่สักอย่างเถอะ เอื้อ โอ้โห สำหรับผมผมว่ามันไม่มันไม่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 เกลือนะมันได้จี้มาสะสมอยู่เหมือนกันนะครับก็ ก็ <laughs> มึงหลอกตัวเองเปล่าวะไอ้เหี้ยเหมือนมึงหลอกตัวเองอะไอ้หนังหมาอ่าอันดับ ไม่ใช่เขาครับอันดับล่าสุดใช่ไหม ปึ๊บอ่ะนี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับก็ได้หลุมนี้มาสองอันนะครับโอเคนะผมสำหรับหลุมนี้นะครับโอเคอยู่นะครับก็อันนี้สวยดีนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นจี้หลุมดำที่สวยที่สุดสำหรับผมแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันเท่แล้วมันดูล้ำสมัยหรืออาจจะเป็นเพราะมันมีความเป็นสีม่วงอยู่ผมก็เลยรู้สึกชอบเนาะแล้วก็ได้จี้เกลือมาครับแบบเก่าจัดเลยครับอีกอย่างละสามชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอันที่เล่นได้ในสมัยนี้ก็จะมีอยู่สองชิ้นนี้นะครับโอเคแล้วแล้วก็อ่าอันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงมันไม่ปลายหรอกไม่มีใครเขาจับกันแล้วเราไม่เห็นละบางคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันเคยมีจี้นี้ที่เป็น โอ พี อยู่ในเซิร์ฟอะนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าจี้เก่าๆที่มันติดมาสามชิ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนเนี่ยนะครับแล้วก็ หลุมดำ Dimension แล้วก็รวมไปถึงเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำเนี่ยนะครับก็เป็นของ โอ พี ที่ต้องมีอ่ะคนโหดต้องมีอ่ะนะครับเซตแบบก็คือเหมือนสมัยที่คุณพกไม้กุหลาบพกรองเท้าโคเกาะลอยฟ้าแหละสมัยนั้นก็คืออันนี้แหละนะครับที่เป็นของ โอ พี โหดๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าคิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับก็มีคิดถึงอยู่บ้างตอนเปิดจี้เกลือๆอยู่บ้านเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้หนังหมาโอเคครับใครได้อะไรดีๆคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ทำให้แล้วขอบคุณสำหรับไลค์ด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับนี่คือช่อง มโน เอ็กซ์ ทู นะครับผมนะเพราะว่าเราสร้างช่องขึ้นมาใหม่เนื่องจากช่องเก่าแม่งบินครับและฝาก X World ไปด้วยครับอยากมีเงินเติมเกมฝากร้านเอ่อฝากแอปพลิเคชัน X World ไปด้วยครับ